พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบอุทกภัยโดยเฉพาะกลุ่มเด็กทารกแรกเกิดจนถึง2 ขวบจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดทำถุงพระราชทานสำหรับเด็กเพื่อพระราชทานเป็นพิเศษ วันนี้เวลา 18:27 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตทรงสกรีนถุงพระราชทานสำหรับเด็กและทรงบรรจุเครื่องอุปโภคบริโภคและสิ่งของจำเป็นต่างๆลงถุงพระราชทานสำหรับเด็กจำนวน 1,000 ถุงเพื่อมอบแก่เด็กในพื้นที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่างๆทางนี้ด้วยทรงมีพระราชฤทัยห่วงใยครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยโดยเฉพาะครอบครัวที่มีเด็กทารกแรกเกิดและเด็กเล็กที่อยู่ในสถานการณ์อุทกภัยร้ายแรงจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดทำถุงพระราชทานสำหรับเด็กตลอดจนจัดหาสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นสำหรับเด็กบรรจุลงในถุงพระราชทานอาทิตุ๊กตาผ้าห่มเป้อุ้มเด็กนมผงอาหารเด็กผ้าอ้อมสำเร็จรูปสำลีฟองน้ำเช็ดตัวผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดและผลิตภัณฑ์ซักล้างสำหรับเด็กโดยจัดพระราชทานสำหรับเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ2 ขวบเพิ่มเติมจากถุงพระราชทานทั่วไป จากสถานการณ์ฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของประเทศไทยเป็นเหตุให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินสไลด์ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่อยู่ติดแม่น้ำโขงทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนบาดเจ็บและเสียชีวิตรวมถึงเกิดความเสียหายแก่บ้านเรือนและทรัพย์สินของประชาชนเป็นจำนวนมากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีผู้ราชการจังหวัดร่วมกับหน่วยราชการในพระองค์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้าให้ความช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นโดยนำสิ่งของพระราชทานไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอย่างเร่งด่วนในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่น่านพะเยาแพร่ตากพิษณุโลกหนองคายและเลยทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานและจัดรถครัวสนามปรุงอาหารให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่ประสบภัยต่างๆ
เมื่อสถานการณ์น้ำท่วมเริ่มคลี่คลายจำเป็นต้องฟื้นฟูและทำความสะอาดบ้านเรือนโดยมีดินโคลนไหลมากับน้ำทับถมเป็นจำนวนมากจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงพร้อมอุปกรณ์ประกอบให้แก่กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาสำหรับไปช่วยเหลือราษฎร ซึ่งถือเป็นอุปกรณ์สำคัญที่ช่วยทุ่นแรงในการทำความสะอาดและฟื้นฟูบ้านเรือน ที่สาธารณประโยชน์ วัดถนน และสถานที่ราชการ เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อน และช่วยให้สถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติโดยเร็ว นอกจากนี้ยังมีพระมหากรุณาธิคุณถึงกลุ่มบุคคล ที่ร่วมปฏิบัติหน้าที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนด้วยจิตสาธารณะโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพวงมาลาไปวางหน้าหีบศพผู้ใหญ่บ้านที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่พระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ในการศพแก่จิตอาสาที่เสียชีวิตรวมทั้งพระราชทานทุนการศึกษาแก่บุตรของจิตอาสาที่เสียชีวิตและทรงรับจิตอาสาที่ได้รับบาดเจ็บไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์
ทั้งนี้ได้มีพระราชกระแสทรงห่วงใยประชาชนผู้ประสบภัยตลอดจนมีพระราชกระแสทรงชื่นชมและพระราชทานกำลังใจแก่จิตอาสาจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนซึ่งต่างเสียสละกำลังกายกำลังปัญญาและกำลังทรัพย์มาร่วมกันปฏิบัติการให้การช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยต่างร่วมมือร่วมใจกันอย่างเต็มกำลังทำให้ประชาชนได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีเป็นไปตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในการให้ทุกคนมีจิตอาสาพร้อมที่จะเสียสละและช่วยเหลือซึ่งกันและกันจนสามารถทำให้สถานการณ์รุนแรงคลี่คลายลงได้ตามลำดับ โดยในวันที่ 30 กันยายนนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานสำหรับเด็กจำนวน 3,271 ถุงไปมอบแก่ผู้ราชการจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่และในอำเภอที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยณหอประชุมเทศบาลตำบลแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดสงขลาและนราธิวาส เวลา 9:28 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินโครงการตามพระราชดำริที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนพลเอกนวลคุณหญิงบานชื่นจันตรีบ้านแกแดะอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาซึ่งคุณหญิงอารยาพิบูลนครินทร์ราชเลขานุการในพระองค์บริจาคเงินสร้างอาคารเรียนเพื่อเป็นที่ระลึกแก่บุพการีโรงเรียนนี้สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 43 จังหวัดสงขลามีนักเรียน 144 คน การเสริมสร้างศักยภาพของเด็กและเยาวชนทางวิชาการและทางจริยธรรมพบว่ามีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นทั้งวิชาภาษาไทยวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์รวมถึงภาษาอังกฤษและยังมีทักษะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศควบคู่กับการปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรมกิจกรรมการแปรรูปมีเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอสะบ้าย้อยเข้ามาสอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 แปรรูปส้มแขกหยีเนื่องจากมีการปลูกส้มแขกมากโดยจำหน่ายผ่านสหกรณ์โรงเรียนวิทยาลัยชุมชนสงขลา สอนทำผ้ามัดย้อมด้วยสีธรรมชาติ โดยนำใบไม้ที่ปลูกในโรงเรียนมาเป็นวัตถุดิบ เช่นใบกาแฟ ใบมะม่วง และใบสัก ได้ผ้าสีสวยงาม ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ที่สำคัญยังสร้างความรักหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังมีผลผลิตทางการเกษตร และผลิตภัณฑ์ของชุมชน เช่น แยมน้ำส้มแขก โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ส่งเสริมการเรียนรู้อาชีพการเกษตรแบบครบวงจร ตั้งแต่การผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ใช้ปุ๋ยหมักสูตรพระราชทาน และการนำผลผลิตไปใช้ประโยชน์ ผลผลิตพืชผักเพียงพอบริโภค ส่วนเนื้อสัตว์ มีไก่ไข่ ไก่พื้นบ้าน เป็ดและปลาดุก มีผลผลิตเพียงพอนำไปประกอบอาหารกลางวัน ส่งผลให้นักเรียนมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง มีน้ำหนักและส่วนสูงตามเกณฑ์ มีพัฒนาการสมวัย โรงเรียนได้สนองพระราชกระแสเมื่อปี 2561 เรื่องการจัดเมล็ดพันธุ์ไปแจกให้กับผู้ปกครอง เพื่อให้นำกลับไปปลูกที่บ้าน รวมทั้งสอนวิธีการเก็บเมล็ดพันธุ์ เป็นการขยายการพัฒนาจากโรงเรียนสู่ชุมชนทำให้ชุมชนเข้มแข็งและพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งกีฬาเซปักตะกร้อรุ่นไม่เกิน 14 ปีชาย จากการแข่งขันกีฬานักเรียน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนครั้งที่ 10 ปี 2567 โอกาสนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทาน ซึ่งมีนักเรียนและผู้ปกครองมารับการตรวจ 254 คน ส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคกล้ามเนื้อและกระดูก และระบบทางเดินหายใจ รวมทั้งมีคนไข้ในพระราชานุเคราะห์ 4 คน ป่วยโรคไตวายระยะสุดท้าย สมองพิการและโรคผิวหนัง รวมทั้งทรงเยี่ยมหน่วยทันตกรรมพระราชทาน จากคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล มีผู้เข้ารับบริการขูดหินปูน ถอนฟัน และเคลือบฟลูออไรด์ 223 คน
เวลา 12:36 น.เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินโครงการตามพระราชดำริของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านหาดทรายอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาซึ่งตั้งขึ้นเมื่อปี 2526 สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 43 มีนักเรียน 150 คนโดยทรงห่วงใยปัญหาเรื่องน้ำในช่วงหน้าแล้งมีน้ำอุปโภคบริโภคไม่เพียงพอซึ่งสำนักงานกปร.และกรมชลประทานเตรียมวางท่อน้ำเพื่อส่งน้ำไปยังโรงเรียนพร้อมสร้างถังพักน้ำขนาด 1,600 ลูกบาศก์เมตรเริ่มดำเนินงานในปีงบประมาณ 2568 โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริฉบับที่ 5 ตั้งแต่ปีการศึกษา 2560 เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดีซึ่งเด็กมีพัฒนาการสมวัยมีความฉลาดทางอารมณ์ทุกคนส่วนผลการประเมิน NT สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศด้านการเพิ่มโอกาสทางการศึกษาพบว่าเข้าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาทุกคนมีนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ 17 คนกำลังศึกษาอยู่ 4 คนสำเร็จการศึกษาประกอบอาชีพต่างๆ 9 คนโดยมีกิจกรรมเด่นอาทิโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันได้ปลูกผักสวนครัวไม้ผลเพาะเห็ดนางฟ้าเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์เลี้ยงไก่ เป็ดไข่ได้ผลผลิตเพียงพอพร้อมขยายผลสู่ชุมชน 20 ครัวเรือน อาทิแจกกล้าพันธุ์ผักให้ความรู้หญิงตั้งครรภ์เรื่องการดูแลตนเอง การทำบัญชีครัวเรือน และพัฒนาสถานศึกษาเป็นศูนย์บริการความรู้ กิจกรรมการเกษตรได้รับรางวัลโรงเรียนที่มีการขยายผลสู่ชุมชนระดับยอดเยี่ยมจากศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ การส่งเสริมทักษะอาชีพมีสำนักงานเกษตรอำเภอสะบ้าย้อยสอนการแปรรูปผลผลิตที่พบมากในท้องถิ่นได้แก่แยมส้มแขกน้ำจิ้มไก่สูตรส้มแขกน้ำพริกเห็ดสามรสแหนมเห็ดนางฟ้าส่วนกิจกรรมการเรียนรู้สหกรณ์นักเรียนฝึกจัดทำบัญชีจดบันทึกการออมจากนั้นทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานที่ออกหน่วยตรวจสุขภาพและบริการทันตกรรมมีผู้มารับบริการ 524 คนส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคระบบกล้ามเนื้อและผิวหนังในจำนวนนี้มีผู้ป่วยมะเร็งตับ 1 คนอายุ 44 ปีชาวอำเภอยะหาจังหวัดยะลาขอพระราชทานเป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์
เวลา 16:04 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารพิกุลกนกศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์โอท็อปของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้อาทิกลุ่มอัลฮามินบาติกจังหวัดนราธิวาสผลิตผ้าบาติกเขียนมือและเขียนเทียนซึ่งเป็นวิธีแบบโบราณผลิตภัณฑ์ขายดีคือชุดลำลองไหลหน้าคนปีนี้ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 2 การสร้างยอดขายผ่านช่องทาง TikTok Shop จากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีกลุ่มนาราบาติกจังหวัดนราธิวาสนำผ้าลายสิริวชิราภรณ์ลายผ้าที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระราชทานแก่ศิลปินช่างทอผ้าและหัตถกรรมไทยมาผสมผสานกับลายผ้าดั้งเดิมต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆช่วยเพิ่มมูลค่าทำให้ผ้าบาติกมีความทันสมัยกลุ่มปลากุเลาเค็มปลาอ้วนจังหวัดนราธิวาสมีน้ำพริกปลากุเลาและปลากุเลาเค็มทอดกลุ่มกระจูดบ้านโคกพยอมจังหวัดนราธิวาสมีครูศิลปาชีพสอนทำผลิตภัณฑ์จากกระจูดส่งขายที่ร้านภูฟ้าและสอนนักเรียนโรงเรียนบ้านโคกพยอม 50 คนเป็นการสร้างรายได้เสริมระหว่างเรียนปลูกฝังให้เยาวชนคนรุ่นใหม่รักษาอัตลักษณ์พื้นถิ่นของภาคใต้ให้คงอยู่ส่วนวิสาหกิจชุมชนหัตถกรรมแปรรูปกระจูดบ้านใหญ่อำเภอตากใบต่อยอดการสานเสื่อกระจูดจากโครงการศิลปาชีพมาเป็นกระเป๋ากระจูดประดับลายปักซอยแบบไทยเพื่อเพิ่มมูลค่าทำให้ชาวบ้านมีรายได้เลี้ยงตนเองกลุ่มตานีลิเชียสจังหวัดปัตตานีทำงานวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีพัฒนาผลิตภัณฑ์จากปลาโอในปี 2566 ได้รับรางวัลชนะเลิศโอท็อปพรีเมียมจากกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรบ้านเจาะตีเมาะจังหวัดยะลาที่มีการรับซื้อผลผลิตชุมชนมาผลิตเป็นวัตถุดิบอาทิไข่เค็มใบผักเหลียงและหน่อไม้มาแปรรูปอาทิกะละแมหน่อไม้ข้าวเกรียบกล้วยหินรสใบผักเหลียงเป็นการเพิ่มมูลค่าและสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ประจำปีการศึกษา 2566 เวลา 13:15 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปยังหอประชุมใหญ่อาคารไทยบุรีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ประจำปีการศึกษา 2566 ในการนี้พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีรวม 1,850 คนพระราชทานเหรียญรางวัลแก่บัณฑิตที่ได้เกียรตินิยม 46 คนโล่รางวัลศึกศิษย์แห่งปีที่วลัยลักษณ์แก่บัณฑิตผู้ทำกิจกรรมเพื่อสังคมเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนนักศึกษา 3 คนโล่กิตติการแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ 1 คนเข็มประกาศเกียรติคุณแก่อาจารย์ดีเด่น 7 คน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทความว่าผู้สำเร็จการศึกษาได้รับปริญญาแล้วย่อมมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะออกไปประกอบอาชีพการงานให้บังเกิดประโยชน์แก่ตนเองและส่วนรวมในภายหน้าแต่การที่ทำงานสร้างสรรค์ความสำเร็จอย่างสมบูรณ์ได้จำเป็นที่แต่ละคนจะต้องมีความรู้ความเข้าใจอันกระจ่างชัดที่เรียกว่าปัญญาเป็นพื้นฐานสำคัญด้วยปัญญานั้นเกิดขึ้นได้ด้วยการฝึกฝนกล่าวคือเมื่อจะศึกษาเรียนรู้ในเรื่องใดก็ต้องตั้งใจสังเกตจดจำนำไปคิดตามให้เห็นจริงแล้วฝึกหัดปฏิบัติจนเชี่ยวชาญชำนาญและเมื่อมีเรื่องราวเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก็ติดตามค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมแล้วนำมาพิจารณาอย่างรอบคอบและรอบด้านให้เห็นเหตุเห็นผลเห็นความเป็นจริงของเรื่องนั้นๆในทุกแง่มุมผู้มีปัญญาย่อมสามารถพิจารณาวินิจฉัยเรื่องราวต่างๆได้ด้วยความเที่ยงตรงเป็นกลางปราศจากอคติซึ่งมีคุณูปการต่อการปฏิบัติงานอย่างมากหากบัณฑิตตั้งใจฝึกฝนพัฒนาตนเองให้เป็นผู้มีปัญญาอย่างแท้จริงแล้วก็มั่นใจได้ว่าแต่ละคนจะประสบความสำเร็จในอาชีพการงานและดำเนินชีวิตได้อย่างผาสุกมั่นคงตลอดไป
นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงและมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีประจำปีการศึกษา 2565 เวลา 12:25 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงและมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีประจำปีการศึกษา 2565 โดยสภามหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงและมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีมีมติมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ2คนและมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับปริญญาบัตรรวม 1,359 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นดำเนินภารกิจร่วมกับภาคีเครือข่ายในการประยุกต์ใช้องค์ความรู้เทคโนโลยีผสมผสานภูมิปัญญาท้องถิ่นสร้างสรรค์ผลงานนวัตกรรมเชิงพื้นที่เพื่อผลิตสินค้าทางการเกษตรให้มีคุณภาพปลอดภัยแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวและการบริการเชิงสุขภาพตลอดจนพัฒนาแหล่งเรียนรู้สัมมาชีพในชุมชนและแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาผ่านโครงการความร่วมมือกับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาในโครงการ ครูรักถิ่นระยะเวลา 5 ปี มุ่งเน้นการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ผ่านการขับเคลื่อนการพัฒนา soft skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมให้บัณฑิตมีความรู้คู่คุณธรรมมีสำนึกในความเป็นไทยส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการเรียนรู้มุ่งพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นภาคตะวันออกสู่สากลผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพสร้างภาคีเครือข่ายความร่วมมือทั้งในประเทศและต่างประเทศเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นบริหารจัดการองค์กรอย่างมีประสิทธิภาพตามหลักธรรมาภิบาล
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบความช่วยเหลือพระราชทานในโครงการสืบสานพระราชปณิธานแก่ราษฎรจังหวัดลพบุรี ที่โรงเรียนบ้านม่วงค่อมอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบความช่วยเหลือพระราชทานในโครงการสืบสานพระราชปณิธานแก่ราษฎรจังหวัดลพบุรีด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะองคมนตรีดำเนินโครงการสืบสานพระราชปณิธานเพื่อสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานและพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการให้ความช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารมีหน่วยงานต่างๆสนับสนุนการดำเนินโครงการอาทิมูลนิธิราชประชานุเคราะห์มอบถุงพระราชทาน500ชุดมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมมอบอุปกรณ์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนมอบชุดหนังสือเผยแพร่ความรู้สำหรับเยาวชนมูลนิธิพระดาบสออกหน่วยให้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องซ่อมบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์บริการตัดผมอบรมความรู้ด้านการดูแลเครื่องจักรกลการเกษตรมอบเก้าอี้รถเข็นสำหรับผู้พิการโรงพยาบาลรามาธิบดีจัดหน่วยแพทย์และหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเผยแพร่ความรู้และรับเรื่องร้องเรียนสำนักงานอัยการสูงสุดให้ความรู้และบริการปรึกษาด้านกฎหมายมูลนิธิน้อมจิตร่วมเกล้า ขออภัยครับมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนและสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยสนับสนุนทุนการศึกษาพระราชทานต่อเนื่องจนกว่าจะสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีแก่นักเรียนในจังหวัดลพบุรี 4 คน
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ที่จังหวัดปราจีนบุรี พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีและพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีในฐานะรองประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ณเรือนจำจังหวัดปราจีนบุรีอำเภอเมืองซึ่งควบคุมผู้ต้องขังกำหนดโทษไม่เกิน15 ปีปัจจุบันมีผู้ต้องขังชายหญิงรวม813 คนได้ดำเนินการตามมาตรฐานสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐานคำนึงถึงสิทธิของผู้ต้องขังเป็นสำคัญตลอดจนเตรียมความพร้อมแก่ผู้ต้องขังภายหลังพ้นโทษในสถานพยาบาลมีพยาบาลวิชาชีพ 4 คนนักจิตวิทยา 1 คนและอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำ 50 คนมีโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายมีการคัดกรองโรคพื้นฐานอาทิวัณโรคเชื้อ HIV ซิฟิลิสไวรัสตับอักเสบซีในผู้ต้องขังรายใหม่และมีการตรวจคัดกรองวัณโรคสัปดาห์ละ1 ครั้งเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดสำหรับผู้ป่วยเก่าที่รักษาหายแล้วจะมีเจ้าหน้าที่มาเอ็กซเรย์ปอดปีละ1 ครั้งส่วนการตรวจรักษาโรคอื่นๆจะมีแพทย์เข้าไปตรวจรักษาอยู่เป็นประจำโดยร่วมกับโรงพยาบาลปราจีนบุรีจัดทำช่องทางพิเศษสำหรับผู้ต้องขังป่วยที่ออกไปรักษาที่โรงพยาบาล ด้านอาหารปลอดภัยผ่านการรับรองมาตรฐานอาหารปลอดภัย Clean Food Good Taste การตรวจสารปนเปื้อนจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปราจีนบุรีทางเรือนจำมีนวัตกรรมคอนโดฆ่าเชื้อถาดอาหารด้วยแสงแดดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อไวรัสและแบคทีเรียด้านสุขภาพจิตหากพบผู้ต้องขังที่มีปัญหาจิตเวชมีระบบการตรวจรักษากับจิตแพทย์โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรผ่านระบบ telepsychiatry เดือนละ1 ครั้งและมีกิจกรรมบำบัดอาทิศิลปะบำบัดอาชีวบำบัดและศาสนาบำบัดด้านการส่งเสริมทักษะอาชีพในผู้ต้องขังชายมีการส่งเสริมการประดิษฐ์ผลิตภัณฑ์งานฝีมือที่ใช้สมาธิเพื่อเพิ่มศักยภาพด้านอารมณ์สำหรับในผู้ต้องขังหญิงได้รับการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมและมะเร็งปากมดลูกมีห้องแม่และเด็กมีโรงพยาบาลแม่ข่ายเข้าไปดูแลเช่นการฝากครรภ์และการตรวจสุขภาพปัจจุบันมีผู้ต้องขังหญิงตั้งครรภ์1 คน
จากนั้นเดินทางไปยังโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรอำเภอเมืองเป็นโรงพยาบาลขนาด 505 เตียงให้บริการตรวจรักษาผู้ต้องขังในเรือนจำและทัณฑสถานในจังหวัดปราจีนบุรีในส่วนของการรักษาผู้ต้องขังมีห้องปันสุขเป็นห้องพักคอยและมีห้องแยกรักษาผู้ต้องขังป่วย1ห้องขนาด2เตียงเพื่อรักษาสิทธิ์ของผู้ป่วยปัจจุบันไม่มีผู้ต้องขังเข้ารับการรักษา ทัณฑสถานเปิดบ้านเนินสูงอำเภอเมืองมีผู้ต้องขังชาย218คนจัดอยู่ในประเภทเดียวกับเรือนจำชั่วคราวดำเนินการในลักษณะกลุ่มเรือนจำโดยจัดตั้งคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกผู้ต้องขังเข้าไปควบคุมดูแลในพื้นที่ต่างๆไม่มีห้องขังโดยตั้งอยู่บนพื้นที่ป่าไผ่เนื้อที่320ไร่อยู่ในความดูแลของกรมราชทัณฑ์มีสถานพยาบาลให้บริการรักษาผู้ต้องขังมีพยาบาลวิชาชีพ2คน มีห้องสูทกรรมที่ได้มาตรฐานตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์ภายในมีการแบ่งโซนพื้นที่ทำการเกษตรพื้นที่สวดมนต์ฝึกสมาธิและพื้นที่ทำหัตถกรรมและเฟอร์นิเจอร์จากไม้ไผ่เพื่อจำหน่าย
ในช่วงบ่ายพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ที่เรือนจำอำเภอกบินทร์บุรีซึ่งควบคุมผู้ต้องขังโทษไม่เกิน10 ปีมีผู้ต้องขังชายหญิงรวม404 คนเรือนจำอำเภอกบินทร์บุรีควบคุมดูแลผู้ต้องขังด้วยการคำนึงถึงสิทธิและระเบียบอย่างเคร่งครัดทั้งในเรื่องของการให้บริการการรักษาพยาบาลมีห้องสังเกตอาการการให้บริการทางการแพทย์การส่งตัวเข้ารักษาในโรงพยาบาลและการตรวจคัดกรองโรคที่สำคัญในผู้ต้องขังรายใหม่และโรคที่จำเป็นอย่างต่อเนื่องมีพยาบาลวิชาชีพ1คนพยาบาลเทคนิค1คนและนักจิตวิทยา1คนมีโรงพยาบาลกบินทร์บุรีเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายนอกจากนี้มีการส่งเสริมด้านการเรียนรู้พัฒนาศักยภาพและสร้างความมั่นใจแก่ผู้ต้องขังที่ผ่านมาผู้ต้องขังได้ทำกิจกรรมที่เป็นที่ประจักษ์สำหรับเตรียมความพร้อมคืนคนดีสู่สังคมอาทิร่วมประกวดโครงการ To Be Number One ผ่านเข้ารอบระดับประเทศเป็นหนึ่งในเรือนจำตัวอย่างด้านกิจกรรมการวาดภาพและการผลิตหมวกด้วยใบลานด้านอาหารปลอดภัยมีการควบคุมโภชนาการให้เหมาะกับกายภาพเพศและวัยเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันไม่ให้เกิดโรคสำหรับผู้ต้องขังหญิงดำเนินการตามเกณฑ์มาตรฐานและสิทธิของผู้ต้องขังตามข้อกำหนดกรุงเทพที่คำนึงถึงศักดิ์ศรีขั้นพื้นฐานปฏิบัติต่อผู้ต้องขังด้วยความเข้าใจและเห็นใจมุ่งสร้างชุมชนที่เป็นปลอดภัยด้วยการเตรียมความพร้อมในการดำเนินชีวิตหลังพ้นโทษมีการแบ่งโซนชัดเจนทั้งห้องแม่และเด็กห้องฝึกอาชีพห้องทำอาหารและขนมตลอดจนบริการรักษาพยาบาล จากนั้นไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลกบินทร์บุรีอำเภอกบินทร์บุรีเป็นโรงพยาบาลขนาด250 เตียงให้บริการตรวจรักษาแก่ผู้ต้องขังเรือนจำอำเภอกบินทร์บุรีมีห้องแยกรักษาผู้ต้องขัง1ห้องปัจจุบันมีผู้ต้องขังเข้ารับการรักษา2คน
องคมนตรีเป็นประธานรับมอบเงินโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และรับรถแทรกเตอร์สนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ที่สำนักงานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เป็นประธานรับมอบเงินโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนมูลนิธิจากสมาคมธรรมประทีปและสมาพันธ์สมาคมศิษย์เก่าคณะเซนคาเบรียนแห่งประเทศไทยและสมาคมอัสสัมชัญสำหรับนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยรวมทั้งรับมอบรถแทรกเตอร์จากสมาคมคณะกงสุลกิตติมศักดิ์ประเทศไทยสำหรับนำไปมอบแก่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั้งนี้ในช่วงเดือนกันยายน 2567 มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ได้มอบถุงยางชีพพระราชทานเพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย พิษณุโลก เชียงราย เชียงใหม่ เลยและตาก คิดเป็นมูลค่ากว่า 17 ล้าน6แสนบาท ส่วนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในระยะฟื้นฟูได้ร่วมกับส่วนจังหวัดที่เกิดภัยเร่งสำรวจครอบครัวผู้เสียชีวิตมอบเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้เสียชีวิตและมอบทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์เพื่อให้โอกาสทางการศึกษาแก่เด็กกำพร้าให้สามารถสร้างอนาคตของตนเองได้ต่อไป